ทักทายสบายดียามเช้าทุกคนอยู่ที่ประเทศลาวเด้อ เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาแวบพูนแวบพีอยู่นะ ก็คือเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยเนาะมื้อนี้มาฮอดประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็บ่ได้ถ่ายการเดินทางให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเออเพราะว่าก็เที่ยวมาหลายเทื่อแล้วก็เลยอ้าวมาแวบอยู่พี่แหละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมืองเซโนทุกคนเนาะอยู่ที่โรงงาน น้ำโรงงานน้ำก้อนของแม่เตือนนี่ มากันตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละกับบริทายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เอา กะ เอฟ ซี ทุกคนก็จะถามว่ามาให้หยังเนาะก็คือมาทำเอกสารของน้องธิดาทุกคนเนาะก็ยังบ่ทันแล้วเถื่อทุกคน เออ เอกสารก็ต้องใช้ อ่าหลายๆอย่างเนาะเออมันก็ต้องใช้เวลาแน่ก็เลยเที่ยวมาหลายเทื่อทุกคน เอาตอนนี้ก็คือน้องธิดากับพ่อปู่แม่พึ่งก็ไปตลาดทุกคนแล้วก็ไปเฮ็ดเอกสารอยู่ในเมืองสะหวันนะเขตเนาะเมืองไกสอนเนาะตอนนี้ก็ เราอยู่ที่เมืองสะหวันนะเขตทุกคน เอ่ออยู่อ่ะแขวงสะหวันนะเขต อยู่เมืองเซโน เออ ตอนนี้ก็ว่าจะพากัน กับน้องไอซ์แล้วก็น้องมังกรเนาะบ่ได้ไปนะกับเจ้าทุกคน เออก็ว่าสิพากันไปกินตำอ้าวมังกร มังกรจะนั่งไหน
รถไม่มีเบรก
นั่งหลัง
นี่ไงมังกรแล้วก็พี่ป่าน
มังกรนั่งไหน
นั่งนี่
พี่ป่าอยากนั่งนั่งเนี่ย
มังกรอยากนั่งนี่
อ๋อเหรอโอเค ไม่เรื่องเลย
แต่บนถนน
<laughs> อ่ะอาสาม
รองเท้ามันจะไม่ละลายติดต่อเลย
เตรียมไปเลย ใช่ไหมพี่ป่า
เออ
เอ้ย การที่เราจะไปกินข้าวนี่ต้องอาสามนะคะ
เฮ้ยรถกับบ่มีเบรก
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้
เอ้
ย
ย รถมามีเบรกอีก วันนี้ก็คือไปกับเจ้าถิ่นเนี่ย
ดูดิ
ไหนเจ้าถิ่น ไม่เรื่องเลยนั่งแบบนี้ ไปกับเจ้าถิ่น
เฮ้ย
เดี๋ยวให้เบิ่งทางก่อนทุกคน บนหน้าทาง โอ้ย
เออบาดนี้ทางไหนเนาะบาดนี้
อ้าวหวานนี่ ยกขาขึ้นสูงๆว้าย
เฮ้ย
เอ้ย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  เอ
เฮ้ย
้ย <laughs> มังกรชิวมากเลย เอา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  เอ้ยเอ้ย
รอดแล้วเว้ย
เอาเลยสู้กันมาถึง เอาเอาเอา
เอาฝ่าไปเด้อ เฮ้ยรถไม่ขึ้น
เดี๋ยวให้พี่ปันเหยียบด้วยเป็น อืออ้าวโอเคบาย นี่ถึงแล้วเนี่ย พอแล้วบ่นี่ ป๊าด โอ้มากับเจ้าถิ่นด้วยนี่ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ไม่มีเบรก
อ้าวบ่มีเบรก <laughs> รถบ่มีเบรกต้อง ต้องได้เบรกเท้า อ่ะทุกคนมาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วโอ้สุดยอดมากเลยเป็นการมากินตำที่
เบรกเท้า เกือบบรอด
<laughs> สุดยอดมาก อ่ะทุกคนมาฮอตแล้วจ้า นี่หานต่ำเนาะอยู่แถวนี่แหละ เมืองเซโนเนี่ยทุกคนมากับเจ้าถิ่นนะ หานคกใหญ่โอ้ คนนะหานคกใหญ่
เห็นอยู่โทรทัศน์มาหอดพี่ละเว้ย
<laughs>
เห็นโทรทัศน์เห็นอยู่อันนี้
เออจ้ะ
เบิ่งอยู่เบิดมือเบิดเว้น
<laughs> เอาสบายดีสบายดีเพราะว่ามาอุดหนุนห้านต่ำก่อน อุดหนุนห้านต่ำ
เบิดมือเบิดเว้น
โอ้ ให้ <laughs> เอาทุกคนนี่แหละมากินต่ำอยู่ที่ร้านคกใหญ่ เมื่อกี้นี้เขาสั่งไป สี่เมนู นั่นก็คือตำทะเล
ว่าได้หิวเลยตำทะเลตำหมี่แล้วก็อะไรนะ
ตำ
ตำตีน
ตีนตีนไก่ด้วยค่ะ
ไก่
<laughs> ตีนไก่จะตกใจแล้วก็ต้ม
ข้าวผัด
อ่าแล้วก็ต้ม
เลือด
ต้มเลือดเออ
แล้วก็ข้าวผัด
เอาข้าวผัดด้วย พอดีเป็นห้าเนาะ
กินบเบิร์ดจ้ะ
ห้าเมนู ต้องกินให้หมดแหละ
กินไม่หมดก็ห่อ
เออ มังกรยังไม่ได้กินข้าวต้องกินให้หมดเลยโอเคเออเดี๋ยวรอทุกคนทางคุณกำลังต่ำเลยฟ้า น่าจะเป็นตำทะเลนะมาก่อน เนี่ย ร้านคกใหญ่เนาะ โอ้มีหลายเมนูอีหลี อืมเวลาน้องไอมาพี่กะนี่บอกมากินร้านนี้ตลอดเลยเนาะอ๋อเป็นร้านเด็ดร้านดัง อยู่แถวแถวนี้เออมากับเจ้าถิ่นนี่
ไก่หวาน
<laughs> เอามาแล้วนี
ตำทะเล
่ ตำทะเล
ตีนไก่
ตำตีนไก่ โอ
อืม้ บ่ต้องมาเสียเวลากับผู้เฒ่าดอก
โอ้มามา กินเลยกินเลยลงมือ นี่ตำทะเลทุกคน ตำทะเลกับตำตีนไก่ น้ำลายแตก <laughs> เอาเดี๋ยวรอชิมทุกคน
ของกูน่าจะกินไม่ได้เผ็ด
ลุยน้ำอ่ะเอาน้ำมาล้าง <laughs> เผ็ด เมื่อรถไม่มีเบรกลงเนิน
มันไม่ เดี๋ยวนะคะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันเดี๋ยวจะลงนี่นะนี่
เดี๋ยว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 
เอาเลยเอาเลย
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ไม่ทันแล้วแหละเอามาถึงคันนี้แล้ว
เออเว้ย
เอ้ยเอ้ย
หนึ่ง สองสาม
ยา
ปึ๊บเว้ย โอ้ยเยี่ยวจะแตกแล้ว
มังกรเหี่ยวจะแตก <laughs> ลุ้นอยู่รถมันจะไปจังไหน
เอาบวเอาบวกไหนเอาบวกไหนเอาบวกน้อย
วงนี้เลยวงนี้เลยวงใหญ่นี่เลย
เว้
เอ
ย้
ย
เว้ย
วงนี้เลยขึ้นนี่ เอ
โอ้โห
แล้วเอาเลย
มันไม่ไหว
มันแห้งๆเลย
มันหนักหรือเปล่าต้องโคนลงก่อน
ต้องให้คนลงไปดันหรือเปล่า
มังกรเหยียบไหมมังกรลงไปช่วงนะ
ถูกเนอะ
มังกรช่วง
หนึ่งสองสาม ว้า ว้า
มังกร มังกรสู้ โอ้ยไม่น่าเลยพี่ผ่านลง
ไม่ไปแล้วแหละ
เนื้อซ้ำ ของซ้ำเออเออ
คนเดียวทำไมไปได้วะ
เออ หรือว่าแนวพี่ป่าน โอ้อันตรายมากเลยนะเนี่ย เออขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอเค
อุ้ยมันจะแตกแล้ว รีบๆเลยนะ
โอเค ไป ไปไปกันต่อ โอ้สุดยอดมากเลย น่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วนะ
ไอ้คนแพ้ได้แต่นั่งตูดมือกอดเขาย่อยต้องแรง
โอ
นี่ตรงนี้มีปลาไหมอ่ะ
้
ตอนนี้เรากำลังไป
นี่ เราจะไปไหนกันเนี่ย
ห้วยนะคะ ไปหาน้ำแกงเล่นนะคะ
อ่า
มีไหมล่ะปลาอยู่ตรง
มีไหม
นี่คือเห็นตัวนี้เพิ่น
ไม่รู้ มีบ่
เลงเลงอยู่ได้
นี่
มีบ่
นี่ปาดห้องเพลง
น่าจะ
เขาเลี้ยงเหรอ
เหมือนต้นฉบับเลยนะ
แล้วเราไปตกปลาเนี่ย
ตั้งแต่การแต่งชุดแล้วนี่ มีผ้าขาวม้าด้วยหมัดเอว
รู้เลยว่าเป็นลูกพ่อโก้นะ
รู้เลยว่าเป็นลูกพ่อโก
ปัดอ่านโกโก้เลย
อ่าทุกคนนี่น้องมังกร น้องมังกรก็ถือเบ็ดมาแต่มหาสารคามเลยนะ จักเหี้ยจักไอสังเอามาแต่มหาสารคามทุกคน เพื่อจะไปหาปลาอยู่น้ำแก่งว่ะ
กบกบอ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 บ
เอ อ สิได้อยู่บ่นอ
เอากบไปใส่
สิมีอยู่บ่น้ำแก่งนี่ ไหนทางนู้นเหรอ
โมเมนย่างไปอีกแล้ว
ฮะ อ๋ออยู่ทางพุ่น
เออ
โอ้โอเคโอเคโอเค ไป
อ้าวพี่เคยมาทางนี้ไหมคะ
หึ
พี่ปาดเคยมาทางนี้ไหม
เคย ไปถ่ายถ่าย
แต่ว่าไปทางนู้นไม่ได้ไปทาง
ไปทางนู้น
อ้าวบอ
เออ
แมน
ไปถ่ายเอลวี่อยู่พุ่นไม่ได้ไปถ่าย
แมนถ่ายวีอยู่พุ่น
อยู่พุ่นโลกไปว่าได้ดอกเอารถไปนะ
อืม
ย่างไปมันค่อยแน่
รู้แล้วดูเอ๋ยเคยเกิดไหม
เกือบแตะเลยนะ
ไม่เป็นไรมีมังกรเดินใส่เหมือนกันอยู่
ใส่ส่งขาสั้นไปหาปลาทุกคน
เป็ด
ยังส่งขายาวเนี่ยมันเปื้อนเออ
โอ้ย
จะได้ป่าอยู่บ่เนาะโอ้ยเอาเอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่น้องนี่นะพี่ปาดก็เหมือนกัน โอ้ยอันตรายมาก หัวใจตกเลยกี้นี้พลาด
นี่งัวน้อย
เออ เฮ้ย เนี่ย ไป ไปเบิ่งกันทุกคนว่าน้ำแกงสีหลายซ้ำเลย
แถวนี้ฮันเขาเคยมาได้ปลาช่องตัวนี่ปลาดุกนี่มันปลาขาวเออ
สีหลายอยู่บ่ อยู่นี่อะไร เอ้า
โอ้ยอยากวิ่งไปพัดเนี่ยจัง
เฮ้ยเด็กๆเจออะไร
ปู กระปูค่ะ
ป๊าบ
โอ้ย
โอ้
ตัวใหญ่เลย
มันมีคู่แล้วเนี่ย ต้องเอามังกรเป็นคู่แล้วล่ะ
ไปเอามันไปด้วยเลย
เอาไปเลย
ไม่
ไอ้หอย
มันออกไปก็ได้มั้งดูสิกระปู
ปล่อยมัน
ป้า
กล้ามใหญ่มากเลย
ป้าเอาไว้ยัง
บ่ได้กินกันบ่
เอาหนีบไหม
ป้าเอาไว้มังเก่าเออมันมีหมูดอก
เฮ้ย
ไปให้มันอยู่มังนั่นแหละ
เราจะเตะไปด้วย
โอ้บนน่ะลูกมันเต็มเลย
เอาบ่
หอยอันนี้หอย
นี่นี่นี่ นี่นะลูกมันไต่ไปกินนี่นะ
อืม
ไปเอา
ไปไปนี่
โอ้
โอ้ย
อุดมสมบูรณ์เนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ทุกคนเออ เอานี่แหละ ความอุดมสมบูรณ์ของ ทุ่งให้ทุ่งนา อู้อู้อู้อะไรเนี่ย ทำไมฮกจัง คันคายเลยบัดนี้ ผู้ใดกระนุงส่งค้าสัตว์มาบัดนี้ ไม่มีทากใช่ไหม
ไม่รู้
หมอเจ้าทิน มีทากอยู่บ่
ละอันนี้ใกล้ที่ห้อเลยค่ะ
โอ้เกือบ เกือบพลาด
โอ้นี่ไงน้ำแกง
เอานี่บ่
โอ้นี่น้ำแกงนะน้ำแกง
เอาสำนี้แหละไปเมื่อเอาบัดนี้ได้สำนี้แหละเอาสำนี้แหละน้ำแกง
เนี่ยมันน่าจะมี
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
น้ำไม่มีกับบ้าขายนะ น่าจะมี
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
นอกคือว่ามีน้ำเสียงน้ำเลย
มันเริ่มล่องแล้วตอนนี้ ยานน้ำไหลแห้งยาน
โอ้โบแกงได้นี่พวมเลยเด้นี่
เออ
ไหน โอ้ย
โอ้ย
มีบ่
จะมีกระเด็นได้เดี๋ยวเขาบอกปลาลงมาสิ
บ่ต้องลงเหรอ มาเบิ่งเลยสิ โอ้ย นี่บ่
อย่าอย่าว่ามาลาดนะ
เฮ้ย
น้ำไหลนี่บ่ได้ดอก ค่ะ
เนาะ นี่บ่น้ำแกง ไปได้เห็นแล้วก็เมื่อ <laughs> มีปีกอยู่บ่นี่
นี่นี่กับบุญซึ่งก็สีบนลกกันได้ด้วย อาจจะเลิกแล้วมั้งที่คอปุ่นละ
ไปลงไป ลงไปดูเฉยๆนะ
ลงไปเช็คหน่อยลึกเท่าไหร่
โอ้
มังกรตีมังกรลอยน้ำได้
ให้มังกรลงไปเอาน้ำเป็น
บกล้าลงหลบดอกนะน้ำมันไหลแห้งนะ
โอ้น้ำ
ดินได้แถวนี้แหละ
นะเสียง นะ พื้นมันยุบ อ่อนเลย อ่อนมาก
มันบแกงแล้วมันถ่วมเลยอันนี้
เออแก่งกัน ท่วมกันนี้
ไปลองแกงเบ็ดไปดูหามีอยู่ <laughs> มาเบิ่งมังกรตึกปลา
โอ้
คนน่ะลุกเลย <laughs> โอ้ย
ไปลงไปดูมันลึกเท่าไหร่
อุ้ยทำไงล่ะทีนี้ เอ้ย
มีละว่างมีร้อยหนำเป็นบอ
เป็น
ไม่ต้องลงนะ
วันนั้นเกือบปิวอะถอดเกือบแป๊บ
ไม่ต้องไปหรอก
คือมาถอดแม่ เกือบปิวไปละ
อุ้ยเย็นเย็น
ล้างก่อน
ถอดเกือบไว้ก่อนขึ้นว่าจากล้างกัน
ล้างเท้าก่อน
มังกรว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่ต้องไปเลิกนะ
มันไหลไปโน่นนะ
มาดูเฉยๆ โอ้ยันมีปีกได้แบบนี้
ล็อกส้นอุ้ยเย็นเย็น
นั่งลงเถอะบ้าวันนี้
นั่งลงปะ
นั่งรถเล่นรถ
อ๋อบกลัวปีงบ่
บอก
มีปีงอยู่วะนี่
บ่จัก
อ่า
เขาบ่เคยมาลินนะเธอ
นุ่มมากดินนุ่มมาก
อืม เอาตามสบายนะ พี่ป่าดู
เวลาลินวะ
ดูข้างบนนี่แหละ
ปาพี่ปาดลอยไปดูข้างนอก
ตายเลยพี่ป่าลงไป
อย่าไปตรงกลางเนี่ยมันพัดไปเลยนะ
ว่ายไป
เอาลินเบิ้ง โอ้ ลินฉันนี่ก็พอแล้วแหละ โอ้เสียดายน้ำขุ่นเนาะ
ไอ้มังกี้ยังไม่อาบน้ำมังกี้ไปอาบน้ำเลย
อืมเอาเลยมังกี้
มาอาบ อะไรลงไหม
ไปอาบน้ำแล้ว
ลงไปดูเฉยๆนะ โอ้มุดเลย โอ้น้ำขุ่นโทษ
โอ้ยร้อนเดี๋ยวผมไปไกลดอกมันดินแถวนี้แหละลงมาไหม
อืม นี่ทางนี้แหละ นี่ทุกคน ต้นมะม่วงต้นใหญ่ใหญ่ นี่จะเป็นทางไปหน้ากันจ้ะเนาะแต่ว่าน้ำมันฝนตกหนัก
ก็จะข้ามไปทางโน้นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เลยแบบน้ำท่วมทางเลย
มันน่าจะไม่
มันต้องข้ามไปล็อกเล่นแถวนี้แหละ
ไม่ถึงหัวพี่ไอ เหรอ
ไม่มีเชือกไม่มีอะไรไม่ต้องข้ามไปล็อก
คนเจ้าโตสูงเจ้าสุดไปได้อยู่เนาะ
นะ
นี่ไงเชือกเบ็ดนี่
โอ้ยพอดีขาดเลย <laughs> แล้วคนน่าจะไม่ได้ไปใส่ดอกน่าจะรีดอยู่ตรงนี้แหละเออแถวตื้นๆนั่นแหละหาตึกเบ็ดตึกอย่างไปเนาะ น่าจะไม่ได้ข้ามไปดินจังหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะ กลับไปที่มองเก่าเนาะแล้วก็รอพ่อภูไม่พึ่งมา แล้วเราก็สิได้ไปเฮือนของน้องธิดากันเนาะเออเห็นว่าเฮือนน้องธิดาก็น้ำท่วมคือกัน
น้ำ บอก
มีน้ำแก่งคือกันเดี๋ยวไปเบิ่งทางพ้นน้ำอืม มันก็อย่าไปดึงนะ
เออเขาจะอยากไปน่ะโห
หัว ไหนอ่ะ
เย็นดาก
เดินอยู่
ระวังปีงจับนะ <laughs> ปีงมันชอบจับอันคนใส่ชุดอัน อะไรนะ คิตตี้อะลายคิตตี้ ลายคิตตี้ ใครใส่ชุดลายคิตตี้ตัวนั้นปีงมันจะจับ <laughs>
ไม่ใช่ปิงจับแล้วน้ำจับแล้วนี่
เอ้ย
นั่นไง บอกแล้วให้ระวัง
ป้าไปเบิ่งมีขวบอะ
มันไปซีดเบ็ดตรงหัวมัน
นี่มาแล้วครับ
ไป
ป่ะไปคิดเบ็ดตรง
ลิงฟังโอ้ผมกล้าลิ้นออกฟังคุณนะ
ไปไปคิด
เย็นดีนะพี่ปัดลงไปมั้ย
เย็นจริงๆไม่
โดดเลยพี่ปัดโดดแล้วว่ายข้ามไปเลย
ตายเลย ไหลไปกับน้ำเลย
อ๋อเปียกหมดละ
ไปไปไป
เจ็บนะ
โอ้ย
มาลิ้นน้ำครั้งแรกโดน เจ็บแล้ว
บักโบ๊ะเลยนี่
โอ้ โอ้
โอ้
ปิ้งบอก
ตี
ตีน ตีน ล่ม
ดินมันลม
ใจขัว
นี่เรามีเหยื่อเป็นกบแล้วนี่
อ่าไปทางนี้
ไปไปทางโน้นดูหัวกัน
ลงไปเย็นตูดมากเลย
<laughs> อะไรอ่ะ
หาชาเลยมัน
โอ้นี่ล้อขัว ดูด้วยนะ มันไม่ work ก็ไม่ต้องข้าม โอ้มันนี่จุ่มหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ลาม
โอ้ยเสาอันบางไงเลยเด้นี่เสา
โอ้หน่อไม้ไผ่ลามเลยนี่
คืออะไรอ่ะ
หน่อไม้ไผ่ใหม่
อุ้ยนั่นดิมีใหม่มีน้องนะ
มีมีแหนงนำมีหนอน อู้ อู้มันนี่หน่อไม้
ไหน
นี่แหนงมันยืด
อย่าไปแกง
ปา ดหน่อไม้กับเจ้าเนาะ
อันนี้ไม้น้ำน้ำจืดเออเออ
เออน้ำจืดเนาะ
แต่มันขบนะโอ้ยลม
ระวังนะระวังนะ
นี่หนอไม้
เมื่อก่อนอย่าไปยืนตรงนั้นนะลงไปเลย
โอ้ยไอ้ไปหาหน่อไม้บ่
ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยอย่าไปยืนตรงนั้น
ไอ้ ไอ้
หืม
ไปหาหน่อไม้บ่
อืมข้ามไป
ระวัง
เออยืนแถวขอบเออเดี๋ยวคุณ
บอ
เดี๋ยวสิตกน้ำ
เห็ดหน่อไม้น้ำหน่อหนึ่ง
ปาดนี่บอกขัวน้อยๆนึง เฮ้ย
ขัว
แต่ว่าแข็งแรงอยู่เลยล่ะ
แต่ว่าฐานเป็นไงเลย
เออแข็งแรงอยู่ แต่ทอแต่มันน้อยสิ
โอ้พี่กายให้เป๊กแล้วเป็นไม้ไผ่
ไปไหมไอ้ข้ามไปไหม
ไผ่ไผ่มันโยกเยกโยกเยก
ฮะไอ้ไปก่อน
อะไรโยกเยก
โหพี่กายนี่มันเป็นไม้ไผ่มันโยกเยก
อืมเอาปีนี้มันเป็นไม้ใหญ่แล้วไปเลยไม่ต้องกลัว เราโดดน้ำบูรกูลก็โดดมาแล้ว <laughs> เดินไปเลยไม่ต้องกลัวหรอก
เขาค่ายลูกเสือไหมเนี่ย
มันจะเป็นขัวไม้ที่แบบสบายจะข้ามไปหน้าไปให้อะน่าจะแข็งแรงอยู่เพราะว่าเบิ้งไม้ทั้งลุ่ม เป็นไม้ใหญ่อะทุกคนไม้แก่นพร้อม
ทำไมไม้อันนี้มาหน่อย ทำไมว่ามีต้นใหญ่
เอา
ใช่ไหม
ลองดูนะ
มีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่
ไปข้ามไปเลยไม่ต้องยืนแถวนั้นนะเดี๋ยวมันจะหัก โอ้ ย่อ โอ้ต้นอีหยังนี่ ต้นดอกอย่าง เจียวบ่ คือเป็นแบบนี้
เออ
ไม่บ่ มาเจียวใช่ไหม
เห็นไอ้ต้นเอียง
ต้นกระเจียวบ่
โอ้ทำไมมัน
นี่เรามาสำรวจให้สวนเขาเจ้าเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้คือไม่ให้ไม่ใช่นาไม่ใช่สวนเรานะทุกคนแต่ว่าเรามาดูชื่อ อย่าข้ามมา <laughs> ไปเสร็จแล้ว
เปิดลันใหญ่ว่ามันบุกว่าซั่นโอ้
จะได้ไหมบอมังกร
ไม่น่าได้
เออไม่น่าได้นะ
น้ำมันไหล
น้ำมันไหลแห้งโพด
นู่นไปตกตรงทางกับโรงงานน่ะ
เออ ไปดิ้นจังหน่อยจังไรแล้วก็ข้ามไป แล้วก็กลับ
โอ้ไหลแรงนะ
ไหลแห้งดิ
ลอยน้ำเป็นนี่คือสิมวน
เกือบลืม เด้อ ไปหยิบตัวเหลวมา
เว้ย มา ต้องแบบ
ไป ไม่ work นะคะ ไม่ตึงอ่าปลาหนองพ่อโก้พุ่นละ <laughs> น้ำมันไหลแหงโพด ไป
เก็บในน้ำบ่อย
ปาดสิไปหาป่าผัดไดเฮ็ด โอ้ถึกถึกต้องเลย
ยายกับกันแย่งแกงกันพอดีเลย
เออ เอาเอาผักสะแงงไปแกงใส่เฮ็ดมานะอันนี้เฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดอย่างนี้เลย
ๆอืม เห็นไข่
เฮ็ดไข่อันนี้เด้
อืมน้ำหมัก
น้ำมาก โอ้บอกน่าจะมีเยอะนี่เลย หามึงค่ะ โอ้มีเฮ็ดเซย
เฮ็ดนี่เฮามักเฮ็ดนะว่านี่เฮามักไปหา
เออ
ไปเลยในเบิ่นน่ะอยู่แถวโดนเพราะว่าหน้าเขาอยู่อยู่โดนป่า
อืมต้องไปหามันต้องแถวนะ อยู่ในเงาอะไรอย่างบางทีมันมี เออมีเฮ็ดเซย
อยู่ในป่าในโรงงานก็มี
ที่เราตกอยู่ในมันบ่อนนั่น
เออ บอก ไปไปหาลองเบิ่ง หาเก็บเบิ่ง
ไปตรงสะพานอ่ะสะพานไม้
อืม โอ้มันได้เฮ็ดเสย
มันมีสี่เหลี่ยมความ
นะ <laughs>
มันบ่หลายไม่เท่า
โอ้ลมเย็น
ไม่เท่ากันแล้วต้มกินละลาย
เออ ป่ะ ย่างต่อนี่ มีอยู่บ่แถวนี้มั้งเนาะมีพุ่มไม้แถวนี้ บางทีมันขึ้น โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะยามนี้ยังมีเฮ็ดอยู่ ไป
โอ้ครับเฮ็ดเนาะ อันนี้เฮ็ดบ่บ่
โอ้ลมเย็นแฮง อ่ะนี่ทุกคน เลาะลิ้นตามทุ่งนา อีหยังเฮ็ดเห็นอีหยังก่อนก็เก็บอันนั้น นี่แหละอย่างเช่นผักสะแงง กับเฮ็ดนี่แหละทุกคนเฮ็ดไข่บ่ อืม ป่าก็ยังบ่ได้เทื่อดอก เพราะว่าต้องหาเหยื่อก่อน อืม โอ้เป็นหนองเหยื่อแท้เนาะ
มันก็ตอน เอาเฮ็ดตอนไหน
เออเฮ็ดตอนไว้